ตอนนี้จะวิกฤตแล้วนะครับ อุ้ย มาไหมครับ เอาโป๊ะเชะมาอย่างนี้ก็สวยๆครับ เข้า free spin นะ
That we're meant to be.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ไก่จ๋าสล็อตนะครับ อ้าว วันนี้ไก่จ๋ามาเล่นแปะแมวนะครับ ด้วยทุน สามสิบเก้า บาทนะครับ <laughs> เป็นเศษเงินที่เหลือหลังจากการถอนของ อี พี ที่แล้วไปนะครับ ก็ ก็ขอโชคจากแปะแมวดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ด้วยทุน สามสิบเก้า บาทนะ เข้ามาดอกแรกก็สวยนะครับ ก็จะเบ็ดต่ำสุดเลยนะครับ ตามทุนนะครับ <laughs> โอเค เข้ามาดอกแรกก็สวยครับ ก็เห็นเพื่อนๆ เอ่อ บอกกันนะครับว่าถ้าเรางบน้อยๆนะครับ เล่นแปะแมวนี่คือดีมากเลยนะครับ อาแปะชอบแจกคนงบน้อยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ลองมาเสี่ยงโชคกับแปะดูนะครับ ด้วยทุน สามสิบเก้า บาท แล้วก็เบ็ดยี่ เอ่อ ไม่ใช่สิ ขออภัยนะครับ เป็นเบ็ด สองจุดห้า นะครับเพื่อนๆ อ่ะ มาขอโชคกับแปะกันนะครับ อืม ไปเรื่อยๆครับ อุ้ย เหมือนจะมาครับ มาหรือเปล่า อุ้ย นะครับ แปะมาให้เราดีใจแล้วก็จากไปนะครับ กับน้องแมวสองตัวนะครับ <laughs> เกมนี้ต้องเข้า free spin ด้วยแมวสามตัวนะครับเพื่อนๆ อ่า แมวเขียวๆนะครับ ถ้ามาสามตัวเราจะได้ free spin นะครับ แล้วก็ไปลุ้นใน free spin อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับ อืม โอเคนะครับ ตอนนี้จะวิกฤตแล้วนะครับ อุ้ย มาไหมครับ เอาโป๊ะเชะมาอย่างนี้ก็สวยๆครับ เข้า free spin นะ เรียบร้อยครับ แมวมาสามตัวแบบนี้ก็สวยนะครับ อืม ได้ free spin นะครับ โอ้เกือบวิกฤตครับ เงินเหลืออยู่ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ได้สิบปีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ข้อดีของเกมนี้นะครับ ของแปะแมวนะครับ ก็คือเวลาเราเข้า free spin เนี่ย ช่องสอง แล้วก็ช่อง เอ่อ ที่สี่นะครับ จะเป็น วาย ยาวนะครับ เป็นอาแปะอุ้มไก่นะครับ ก็แทนได้ทุกตัวนะครับ อืม ที่เหลือก็มาลุ้นช่องหนึ่ง ช่องสาม ช่องห้านะครับ ว่าจะเป็นตัวจ่ายที่ใหญ่หรือเปล่านะครับ อือฮึ ตอนนี้ยังเกลือๆอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ถือว่าเกลือมากนะครับ อืม แต่ตัวใหญ่ๆยังไม่มานะครับ อุ้ย ไก่มา สวยครับ อ่า เหลืออีกห้านะครับ โอ้ มาครับ ชอบครับ ไอ้พวกเหรียญ ไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าได้เป็นไอ้ต้นไผ่ต้นอะไรอย่างเงี้ย ตัวเล็กก็ อุ้ย ซองอย่างงี้มาก็สวยครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ เรา bet น้อยด้วยนะครับ เราเข้า free spin ที่ สองจุดห้า นะครับ ก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากนะครับเพื่อนๆ <laughs> มันให้มาก็ดีแล้วนะครับ <laughs> บางคนอาจจะบอกว่า อุ้ยแตกน้อยนะครับ แต่ต้องเราต้องดูที่ปัจจัยที่เรา bet แล้วเข้า free spin นะครับ bet เราแค่ สองจุดห้า นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ได้มาร้อยกว่าแล้วครับ เอาละครับ ครั้งสุดท้ายครับ อึโชะเป๊ะ โอ้ย ได้หัวสิงครับ ได้มาอีก ยี่สิบ กว่าบาท สวยครับ ได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ สำหรับ free spin นะครับ <laughs> โอ้ โอเค ถือว่าแปะให้โชคนะครับ วันนี้นะ ด้วยทุน สามสิบเก้า บาทนะครับ บวกมาร้อยกว่าๆ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ที่ไก่จ๋าเนี่ยให้ สี่จุดห้า ดาวเลยนะครับ ก็คลิปนี้ไก่จ๋าพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไก่จ๋าด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรสงสัย คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง เดี๋ยวไก่จ๋าจะมาตอบใน อี พี หน้านะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ